ขุดซานี่อยู่ไหมคะ มีกี่คันเอ่ย
มีคันหนึ่งของลูกพี่ครับ
มีคันหนึ่งของคุณพี่
ใช้หนึ่งสามห้า
อ้าวใช้อยู่ด้วยโอเคคุณพี่ ปกติก็ขับอยู่แล้วเนาะ โอเค มั่นใจไหมตอนเนี้ยที่หนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า วิที่สองห้าสิบวิพี่ไม่ต้องจับพี่หายใจเข้าลึกพี่หายใจพี่พี่หายใจเข้าลึกพี่ต้องการใคร พี่หายใจเล่นแบบนั้น
อันนี้เป็น คนที่สามนะครับที่จะเข้าชิงเงินรางวัลนะครับ กับการแข่งขัน สมรรถนะรถขุดพี่น้องชิงเงินรางวัลครับ
น้องนุ่นน้องนุ่นปกติขับอยู่แล้วเหรอขับเป็นใช่ไหม ขับได้บ้างแปลว่าขับทำงานแบบว่าช่วยบ้านนิดนึงใช่ไหมอ๋อคิดว่าตัวเองจะทำได้ประมาณกี่วิตอนนี้มันอยู่ที่ยี่สิบห้าวิกับห้าสิบวิ
ไม่ได้เหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลุ้นกันและถ้าพร้อมกดแตรบอกหนูก่อนหนูจะค่อยจับเวลาโอเคเนาะ
นะคะ
กดแตรให้ถูกนะจ๊ะบีบแตรบีบแตร
อ่าเดี๋ยวมาดูป๋าครับไม่รู้ป๋าแกมาจากไหนนะแกสุ่มมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมาดูป๋าครับจะกี่วิพี่น้องอ่าเดี๋ยวมาดูมวยซุ่มพี่น้องมวยซุ่มไม่รู้มาจากไหนนะ มวยซุ่มครับมารุ้นกันว่าป๋าแกจะได้กี่วิ โอ้ป๋าดูคล่องแคล่วมากนะโอ้โอ้ป๋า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 โอ้ โอ้ป๋าป๋าโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ป๋าลูกแรกก็ร่วงแล้วครับป๋า ป๋าป๋าป๋าฮึบ ป๋าป๋าดูมือผมนี่ปึ๊บป๋าป๋าป๋าโอ้ ป๋าไม่ได้ครับ ผมนึกว่าป๋าซุ่มมานะนี่ ป๋าเอาสักลูกเอาสักลูกเออ ป๋ามานี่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 ป๋าลงนี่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 
แล้วป๋าหยุดก่อนป๋าหยุดก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องต้องหยุดไหม
เอามาดูไฟล้างตาครับป๋าขอแก้มือพี่น้องนี่ ฮึบฮึบป๋า ป๋าขาป๋าขา
ป๋าถอยหลังหน่อยป๋าถอยหลังหน่อยป๋าทิ้งระยะนิดนึงป๋าค่อยช้อนค่อยไปไปนับหนึ่งสองสาม
เอ้ย โอ้ป๋า ป๋าพอแล้วป๋า ได้สามลูกแล้วรอบแรกได้หนึ่งลูก อันนี้ได้สองสามลูกพอดี ถือว่างานนี้ป๋าไม่ผ่านครับพี่น้อง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวป๋ารอไปแก้มือที่บ้านเด้อ
สงสัยป๋าต้องซื้อสักคันแล้วแหละเอาไปหัดจุกอยู่ที่บ้านถูก
คนต่อไปครับน่าจะเป็นสาวนุ่นดัมซิ่งพี่น้องนี่
ถูกซื้อคันไหน เอาเรือรังสิตค่ะ เออ
เราเขา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เลิศ
เรียกว่าต้องใช้ให้มันรู้ต้องใช้ให้มันรู้เป็นไง
อ่ะเดี๋ยวมาดูสาวนุ่นครับ
ป๋าเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกของป๋าเป็นไงบ้างเอ่ย
ไหนอ่ะ โอ้ยป๋าเหงื่อแตกเลยยัง
ทานน้ำกับลูกชิ้นก่อนป๋าเดือดแตกแล้ว
นี่ครับ สีสันในงานซานี่พี่น้องพิตตี้ครับโอ้โห
ป๋าตื่นเต้นมาก ป๋าแบบโอ้โหจะไม่ไหวอยู่แล้วอ้าวมา
เออ
ใช่
ค่ะคนที่สอง
งานหน้า
คุณนุ่น
งานหน้าเดี๋ยวผมมาอีกครับนี่
คุณนุ่นนะคะ
งานหน้ามาอีกครับ
คุณนุ่นต่อไปเป็นของคุณนุ่นแล้วล่ะ
ตอนนี้นะ
ดูรถวันนี้เรามาดูรถคุณซานี่ครับ
เวลาที่ดีที่สุดคือยี่สิบห้าวิอ่าฮะ
อย่ามาใกล้ข่อยเด้ออย่ามาใกล้ข่อยเด้อ
ต่ำกว่ายี่สิบห้าให้น้อยที่สุดโอเคนะเอาเอาคุณ